ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวยแดนของไทยเราล่าสุดการประจําวันที่17ตุลาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคําเหม็นกระเจิงเพราะมีรายงานออกมาครับย่านเกราะคลุมประชิดภาคตะวันออกที่ก็ทําเอานั้นคําเหม็นไม่กล้าต่อกรกับไทยเราแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวนึงครับหุนเซนถึงกับออกมาเดือดชูธงท้ารบไทยหลังจากที่โดนทั้งเกาหลีโดนทั้งสหรัฐรุมอยู่ในตอนนี้แต่ว่าแทนที่จะไปตอบโต้กับเกาหลีตอบโต้กับอเมริกา กลายเป็นว่ามาตอบโต้กับไทยเราครับแล้วเหมือนส่งสัญญาณเป็นลางบอกเหตุซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงครับบ้านนองจานบ้านนองยากแก้วกลายเป็นว่าตอนนี้ความคืบหน้าของเราเกือบ100เอร์เซโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดบริเวณพื้นที่แนวชายแดนไทยของเรากันก่อนโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่1ครับก็ได้มีการออกมาแฉเลเหลี่ยมเมนว่ามีการเตรียมแอคติ้งนำคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่จังหวัด บันเตยมินเจยหรือว่าบ้านหนองยาแก้วซึ่งกรณีนี้ครับกองทัพภาคที่หนึ่งเองก็ได้มีการอัพเดตสถานการณ์ล่าสุดออกมาเกี่ยวกับความมั่นคงตามแนวชายแดนโดยเฉพาะฝ่ายกัมพูชาครับก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของมวลชนประมาณ15-20คนร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารและก็ตชดเฝ้าระวังครับส่วนบริเวณบ้านหนองยาแก้วนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ขมประมาณ20-25นาย แล้วก็คาดว่าในจังหวัดบันเตย,มเ,ยเมินเจยเขมรจะมีการนําคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่ติดตามเรื่องของสุขภาพประชาชนที่มีการได้รับผลกระทบจากกรณีที่ไทยเราสร้างเสียงดังก่อกวนอ้างว่ามันไปกระทบสุขภาพจิตของชาวขาเขมรเองโอ้โหอ่อนไหวมากมากนะครับและก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ขเขมรสร้างเรื่องโกหกได้เก่งจริงๆเป็นการอัปเดตออกมาของกองรับภาคที่1ครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเก็บภูธระเบิดนั้นตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ภาพรวมปลอดภัยนะครับเตรียมที่จะมอบพื้นทดีให้กับพี่น้องชาวไทยของเราบริเวณบ้านหนองยาแก้วได้มีที่ทํากินอีกครั้งหนึ่งหลังจากโดนยึดมาเนี่ย40ปีและหลังจากนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ไทยเราฝ่ายความมั่นคงไทยเราก็จะเตรียมรุกค,คืบเข้าตรวจค้นวัตถุระเบิดที่คาดว่าจะตกค้างในบริเวณบ้านหนองจานในห่วงต่อไป แล้วก็มีการปรับปรุงบังเกอร์ครับจำนวนทั้งหมดเนี่ยเจแห่งรวมไปถึงหลุมหลบภัยสาหรับประชาชนครับก็มีจํานวน6แห่งซึ่งก็ยังมีข่าวดีนึงเกี่ยวกับบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วก็คือตอนนี้พื้นที่บ้านหนองจานครับฝ่ายี่เราสามารถยึดคืนมาได้แล้ว60ไร่เหลืออีกเพียงแค่6กไร่เท่านั้นส่วนพื้นที่บ้านหนองยาแก้วเองก็สามารถยึดได้แล้ว100ไร่นะครับหรือมีแค่2ีไร่เท่านั้น ตอนนี้ก็ใกล้เคลียร์บริษัเสร็จแล้วก็จ่อที่จะนำตู้ค,คนอนเทนเนอร์นั้นมาลงเพิ่มเพื่อที่จะปิดตายขมิญกันเลยทีเดียวอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราบเดตดเกี่ยวกับโซนกองรับภาคที่1น,นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะพอเริ่มลุกคืบเข้ากลายเป็นว่าเราก็สามารถทําได้นะครับขมิญก็ไม่ได้มีการมาตอบโตู้แต่อย่างใด โดยเฉพาะพื้นที่ที่เราสามารถยึดได้เนี่ยเรียกว่าส่งต่อส่งคืนพี่น้องชาวไทยเรากันเลยทีเดียวหลังจากโดนเขมรยึดมาประมาณ40ปีได้นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของกองทัพภาคที่1น,นะครับมาต่อกันที่อีกฝากฝั่งหนึ่งเป็นโซนกองทัพภาคที่2กันบ้างนะครับก็มีการสรุปสถานการณ์ออกมาเช่นเดียวกันโดยภาพรวมของเหตุการณ์นะครับมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาตรวจพบโดนครับบินตรวจการอำเภอบ้านกรวดเนี่ยสิบสาลำช่องโอบกหกลำครับพื้นที่ปราสาทต,ตาควายหกลำ อีกทั้งยังตรวจพบรถบรรทุกหนึ่งคันกำลังมุ่งหน้าเข้าพื้นที่ชายแดนซึ่งก็าคาดว่าจะเป็นการสับเปลี่ยนกำลังด้วยโดยตอนนี้ครับปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและก็เขมรก็ยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นเดิมและก็มีความพร้อมในการปฏิบัติต,ตอบโต้ตามสถานการณ์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กองทัพที่สวรคกับอัปเดตออกมาแต่มันยังมีจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร ซึ่งก็ถือว,ว่าขมรค่อนข้างหย่อนกับพื้นที่ตรงนั้นพอสมควรเลยแล้วล่าสุดครับมีรายงานออกมากับโซนภาคตะวันออกของไทยเราซึ่งก็เรียกว,ว่าเป็นภาพที่อยากเห็นมากๆนะครับทหารไทยเราเนี่ยเปิดทางเข้าสู่ชายแดนขมรตรงพื้นที่ธามอดาจังหวัดโพธิสัตว์ที่อยู่ใกล้กับจังหวัดตราดของเรานั่นเองพร้อมกับมีการเอายานเกราะร้อ,รอย,ยางเนี่ยขึ้นไปด้วยแล้วก็มีภาพรวมหนึ่งคลิปออกมาครับที่ทหารไทยเรานั้นสร้างถนนประชิดชายแดนธามอดาจังหวัดโพธิสัตท์ของขมรเอง แล้วก็จะมีด่านเขมนครับเข้ามาพูดคุยบอกว่าขอให้ไทยเราย้ายลวดหนามออกไปแต่ว่าด่านไทยเราปฏิเสธนะครับไม่ได้มีการยอมเขมนแต่อย่างใดนะแล้วฉากหลังเนี่ยที่มันพีคที่สุดก็คือ ยานเกราะล้อยางหนึ่งคันนะครับขึ้นไปคุ้มกันส่วนที่ดำดนถนนด้วยก็เรียกว่าเราไม่ประมาทนะเพราะถ้าเกิดขมิ้นตูมตามขึ้นมาเนี่ยเราก็มียานเกราะที่จะตอบโต้ตอบสวนได้เพราะว่าพื้นที่แถวนั้นเนี่ยมันเป็นฐานของขมิ้นนะครับเราเป็นฝ่ายที่ตัดถนนเข้าไปในเขตแดนของไทยเราซึ่งการที่เราทําแบบนี้ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมนะครับรู้ทันเล่เหลี่ยมของขมิ้นได้ดีแล้วเท่าที่ฟังดูจากหลายๆเสียงเนี่ยถ้าเทียบความมึนของนานขมิ้นทั้งประเทศนะแถวโซนจันทบุรีโซนตราดเนี่ยก็ถือว่ามึนน้ออยยสุด่่างที ทหารแนวหน้าหลายๆคนเนี่ยมีการเล่าออกมานะครับเป็นเสียงที่สะท้อนถึงแนวชายแดนแต่ว่ามึนน้อยไม่ใช่ว่าไม่มึนแต่ก็มึนน้อยกว่าภาคที่2ภาคที่1แหละโดยเฉพาะภาค2เนี่ยโอ้โหเขเหมรมึ่นมากนะครับก่อกวนเราแบบได้ทุกวี่ทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโซนจังหวัดตราดนั้นก็คงจะน้อยอยู่ซึ่งเราก็ เอาอยางเกราะล้อ,อยางครับไปคุมประชิดตามแนวชายแดนเลยแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานจากทางฝั่งของเขมรครับมีการชี้แจงออกมาเลยว่ากรณีที่พูดคุยกับทหารไทยเราในพื้นที่ธโมดาจังหวัดพุทธิษัตร์นั้นซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยได้ตัดถนนในดินแดนของตัวเองครับไม่ใช่ถนนในดินแดนของกัมพูชาเลยแต่อย่างใดแล้วการสร้างถนนดังกล่าวนั้นฐานกัมพูชาก็ประจำอยู่ในพื้นที่ด้วยได้โปรดอย่าเข้าใจผิดแล้วก็อย่าแชร์ต่ออันนี้เป็นสิ่งที่เขมรโต้แย้งมานะครับว่าพื้นที่ตรงนั้น มันเป็นดินแดนของไทยเราเขาก็ยอมรับแหละก็เป็นของไทยอยู่แล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้ในเรื่องของความพิพาทเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพิพาทกันเป็นจุดๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาสิโนแต่เราเองก็จับปล่อยหลวงไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราปล่อยหลวงไปก็อย่างที่เห็นเลยครับขมรนมีการตัดเส้นทางน้าใหม่กินดินแดนของไทยเราเนี่ยโอ้โหไปเกือบ11ไร่นะครับยังดีที่เราสามารถยึดคืนเอามาได้แล้วกับพื้นที่ในส่วนนี้ก็ต้องชื่นชมพี่น้องด่านใดเราทุกคนด้วยที่อยู่ในแนวหน้า ทางพื้นดีกองทัพภาคที่หนึ่งเองพื้นที่กองทัพภาคที่2เองแล้วก็พื้นที่โซนจังหวัดตราดจันทบุรีแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวนึงครับที่เหมือนเป็นประเด็นร้อนของข,องขเมเตรในตอนนี้แล้วก็ปลุกความฮึกเหมิมของแนวหน้าขาเมเณรด้วยเพราะล่าสุดฮุนเซนครับมีการขู่ว่าจะไม่มีการให้อภยัยอีกต่อไปถ้าเกิดว่าไทยเรากล้าละเมิดกัมพูชาอีกครั้งหนึง่งซึ่งก็มีการเตือนว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์อาจจะเลวร้ายเกิดขึ้นโดยจะมีการเผยแพร่คำภาษาจัฉบับเต็มเร็วๆนี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สื่อของเขมรนะครับตีข่าวใหญ่ออกมาว่าสำนักข่าว s b m News ของกัมพูชานั้นมีการโพสต์ข้อความระบุว่าถึงเวลาแล้วที่กัมพูชาเนี่ยต้องตอบโต้ฮุนเซนประกาศว่าจะไม่มีการให้อภัยอีกต่อไปหากว่าไทยกล้าละเมิดกัมพูชาอีกครั้งและว,วันนี้อาจจะมีสถานการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นแล้วพอมีโพสต์นี้เกิดขึ้นมาครับหลังจากนั้นไม่นานหน่วยทหาร B HQ ของเขมรและก็ทหารบ้านอีแต่เนี่ยที่ใส่รองเท้าอีแตะนะครับมีการประสานเสียงกัน ว่าพร้อมรับออเดอร์คำสั่งรบจากสมเด็จฮุนเซนขอแค่สั่งมาก็พร้อมเข้าตีทันทีแล้วก็ยังมีหลายตัวหลายโพสที่แชร์ต่อไปนะครับบอกว่าบางครั้งเนี่ยก็รอไม่ได้แล้วที่จะเข้าตีอันนี้เป็นสิ่งที่ทหารเขมรครับสะท้อนคำพูดของฮุนเซนนะว่าจะยอมไม่ได้ยังไงก็ไม่ยอมก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเราเองเนี่ย พันธมิตรเริ่มมีนะครับโดยเฉพาะเกาหลีใต้ที่ล่าสุดนั้นมีการร่วมมือกับไทยเราจับมือกับไทยเราครับปราบปรามสกแกมเมอร์ในกัมพูชาแล้วประธานาธิบดีของเกาหลีเองก็มีการกล่าวเชิงด้วยนะครับว่าเกาหลีใต้นั้นไม่เคยลืมที่ไทยช่วยรบในสงครามเกาหลีเมื่อ70กว่าปีก่อนเนี่ย โดยไทยเราครับเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียเลยนะที่ส่งความช่วยเหลือไปยังเกาหลีใต้แล้วก็มีการส่งข้าวเนี่ยเป็นจํานวนเยอะมากหลายล้านตันเลยแล้วในช่วงนั้นเศรษฐกิจกของไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้ดีนะครับเป็นประเทศที่ยังไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขันาดนั้นแต่ว่าเราส่งความช่วยเหลือไปให้กับเกาหลีบวกกับส่งหานไปประมาณ6,800นายที่ประจําการอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเราประจําการอยู่น่าจะาประมาณเกือบ20ปีได้ถึงกับมีอนุสาวรีย์ของฐานไทยเราครับที่อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ก็ ไม่แปลกใจที่เกาหลีจะจับมือขอความร่วมมือกับไทยเราปราบปรามสแกมเมอร์แต่ว่าแค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับฮุนเซนเนี่ยมีการออกมาบอกว่าจะไม่ยอมไทยอีกแล้วฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนครับที่อยู่ในตําแหน่งนายกตอนนี้เนี่ยก็มีการออกมาบอกเหมือนกันซึ่งเป็นการฝากบอกผู้นําของเกาหลีใต้นะครับว่ากัมพูชาไม่ต้องการให้เพื่อนบ้านช่วยปราบปรามสแกมเมอร์พร้อมกับเน็บแนมไทยเราครับว่าแก้ปัญหาในประเทศตัวเองก่อน อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรนะครับเริ่มมีกระดีกระดาษมากขึ้นโดยเฉพาะสองพอลูกเนี่ยเหมือนมีนัยยะอะไรแฝงหรือเปล่านะครับจะมีการสร้างสถานการณ์อะไรอีกไหมก็คงต้องรอติดตามกันแต่ว่าสิ่งที่เราต้องจับตามากที่สุดนั้นกัมพูชาครับเหมือนจะสร้างประเด็นอะไรมาเบี่ยงเบนประเด็นข่าวที่มีการปราบปรามสแกมเมอร์และก็การอายัดเงินสีเทาของคนใกล้ชิดหุนเซนเองที่ทั้งโลกนั้นต่างลงข่าวนี้ครับแล้วก็สร้างความอับอายขายหน้ามากๆในวิธีนานาชาติ เรียกว่าเครดิตเนี่ยลงมาเป็นศูนย์เลยทีเดียวบวกกับการที่เกาหลีใต้การที่อังกฤษและก็อเมริกาเล่นงานคาเมนหนักขนาดนี้นะครับแต่ว่าคาเมนเงียบที่จะตอบโต้กับชาติหมหาอำนาจ แล้วฮุนเซนก็ดึงดันครับมาหาเรื่องเปิดฉากกับไทยเฉยเลยก็น่าจะอยากจะก,กรบกระแสแหละเพราะว่ากระแสปาร์ตีแกมเมอร์เนี่ยที่อเมริกามาเล่นอังกฤษมาเล่นเกาหลีมาเล่นคือมันใหญ่จริงๆนะครับแต่สุดท้ายผล,ผลผลเนี่ยมันก็มาตกที่ไทยเราฮุนเซนอยากจะลโลกกับไทยเราซะแล้วก็เดี๋ยวต้องรอเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมเชื่อว่าตลอดแนวชายแดนเลยนะที่ยาวกับเขมเมดร700 800ร้800ู เราพร้อมมากๆที่จะเอาเป็นดินคืนซึ่งก็รอชมรออัปเดตกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับเขาเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย 所以。